สวัสดีครับคุณแม่สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยงวดที่แล้วพลาดแต้มเดียวแม่แม่
มาแม่นฟาดแต้มหนึ่ง
เนาะ ให้ตัวใดก่อน
ไอ้หกสาม
ไอ้หกสามเก้า
ออกหกสี่
ออกหกสี่
อืม
คือบ้านนี่ฝันว่าขี่จักรยานไปจักก็ไปหยังดอกจักรยานกับจักรยานห่างๆมีผู้ชายผู้หนึ่งมาซ้อนทางหลัง
ครับ
วันนี้ไปไปขวมไปขวมสาวันนี้มีแมคโครคันหนึ่งหมายเลขแมคโครก็หมายเลขแมคโครมันเป็นห้าห้าเจ็ดห้าเจ็ดเก้าหมายเลขแมคโครคันนั้น
ฝัน ฝันบ่แม่
ยกขึ้นมามือคือจั่งว่ามือแมคโครเป็นคือจั่งมือช้างมาเกี่ยวเอาแอวเราเนี่ย
เออ ครับ
ขวมน้ำไว้โลด
อืม
ว่ามือแมคโครก็บ่แม่นเป็นคือมือช้างมาเกี่ยวเอาแอวแม่ขวมน้ำ
แต่ว่าเป็นแมคโคร
เออแต่มันเป็นแมคโครแต่มันเป็นมือเป็นคือมือช้าง
ป้ายมันอะไรนะครับ
ป้ายมันห้าเจ็ดเก้า
ห้าเจ็ดเก้า
ทะเบียนรถแมคโครน่ะ
โอ้ฝันเมื่อคืนนี้ป่ะแม่
ฝันเมื่อคืนวานนี้
ฝันเมื่อคืนวาน
แม่น
โอ้ฝันแต่อันเด็กออกกับฝันเลยติ
ฝันมื้อเลขออกแล้วนั่นล่ะมานอนมื้อวันพระน้อยหั้นล่ะ
ครับ
ฝันเห็นอีหยังก็
ฝันว่าได้ขี่จักรยานจักรยานห้างกับผู้ชายผู้หนึ่ง
อืม
บัดนี้ก็เลยสิไปขวมน้ำมันขวมบ่ได้แมคโครคันหนึ่งกำลังเฮ็ดงานอยู่ก็เลยเอาเอิ้นเขามาเอาขวมมาเอาขวมแล้วเป็นมือมันบ่แม่นมือแมคโครมันเป็นคือมือช้างมากอดแอวขวมน้ำไว้โลด
อืม
แต่ว่าหมายเลขแมคโครมันเป็นอั่นห้าเจ็ดเก้าหมายเลขแมคโครคันนั้นน่ะ
ห้าเจ็ดเก้า
หมายเลขทะเบียนรถแมคโครน่ะคันที่มันเอาขวมน้ำน่ะ
ครับผม
อืมเห็นเลขเลย
แม่นเห็นเลขอยู่หน้าอยู่อั่นข้างรถแมคโครห้าเจ็ดเก้า
ห้าเจ็ดเก้า
แม่น
ตั้งแต่เลขออกแม่ฝันจักเที่ยค่ะ
ฝันเมื่อคืนคืนนี้บ่ฝันดอกเมื่อคืนนี้เมื่อยปวดขาย่างก็
อืม อืม
บ่ได้เมื่อคืนนี้ปวดขาหลาย
ไป ไปหาหน่อไม้ป่ะแม่
ไปหาบ่ไปหาหน่อไม้แล้วย่างนำก้นเพิ่นซื่อซื่อแล้วมันปวดขา
อืม อืมโอ
ครับ
้แต่ว่าผัวผีนี่บ่มาบอกบ่งวดนี้
แต่ว่าเป็นสูงสูงจ่อยจ่อยแต่ว่าเขาบ่มาบอกเลขดอกว่ามันพ่อใหญ่นั่นล่ะขี่จักรยานมานำ
อืม
แต่ว่าเลาบ่มาบอกเลข
แต่ว่ามาอั่นพาขี่จักรยาน
เออพาจักรยานเลาเป็นเลาแม่เป็นผู้ถีบเลาเป็นผู้ซ้อนทางหลัง
ครับ
ค่ะ
นั่นล่ะเที่ยวก็เลาเอาขวมน้ำขวมบ่ได้ก็เลยมือแมคโครมาเอาขวมมือแมคโครก็เป็นคือมือช้างนี่
อื
มือแมคโครน่ะ
ม สิออกทะเบียนแมคโครบ่จักเนาะ
สิออกทะเบียนแมคโครก็บ่จักแหล้วห้าเจ็ดเก้า
ห้าเจ็ดเก้า
ห้าเจ็ดเก้า
แม่นเลขทะเบียนรถแมคโครห้าเจ็ดเก้า
ติดอยู่ข้างรถเลยแม่ตัวใหญ่ไหม
ติดอยู่ข้างรถแมคโครเลย
ตัวใหญ่ไหม
แม่เขียนไว้อยู่นู่นนี่
ไหนไหนไหนมาโชว์นี่โอ้เขียนไว้เลยบอกแม่
เอามาให้เบิ่ง เอาเขียนไว้พร้อม
ว่า
เขียนใจพร้อม
ย้านลืม
ไหนไหนไหนยกให้ลูกดูนะ
มันเป็นบ้าเนาะคนผีบ้านอนเนาะมันมันโอ้ อันตัวนี้บ่ว่าโอ้บ่แม่นห้าเจ็ดเก้าตัวนี้
เอา
เขียนบ่ผิดบ่ผิด
ตัวไหนละแม่
ตัวไหนหั่นนี่
ห้าสามห้าห้าห้าสามห้าสามเก้า
ห้าสามเก้า
โอ้
เออ
เอาละห้าเจ็ดเก้าจังไหนเนี่ยเอาด้วยไหมเนี่ย
ห้าเจ็ดเก้าเอาไปนำก็ได้เอา
ห้าสามเก้า
เออห้าสามเก้ากับเจ็ดห้า
อืม
นี่ล่ะเห็นอยู่ป้ายรถแมคโครดินี่
ห้าสามเก้าบ่
ห้าสามเก้า
บ่หันลงมาตัวใดก่อน
ห้าเจ็ดเก้า
ห้าเจ็ดเก้าลุกขึ้นมาเขียนไว้พะเยเหนียวอย่ามาบอกเจ้าหูเถาะพะยามาฝันเจ้าหูเถาะ
เกือบไปเกือบไป
ล่างห้าเจ็ดบ่
อันนี้อันอันนี้ห้าอันนี้เจ็ดนี่อันนี้ห้าอันนี้สามนี่เก้านี่เนี่ยลุกขึ้นมาเขียนไว้เนี่ยตัวนี้ล่ะ
ห้าเจ็ด
มันก็มันก็ตัวเดียวกันคือเก่า
บัม
นี่ล่ะ
มีห้ามีเจ็ดมีเก้าคือเก่า
ตัวนี้ล่ะ
ครับผม อืมเกือบเกือบไปเกือบไปเกือบไม่เกือบไม่ได้จด
ตัวเดียวกันคือเก่า
อืมจังใดอันบ่หันบอกผิดติ
อืม
แม่นมันก็ตัวเดียวกันคือเก่าเด้
บอกผิดตัวใดก็
ไหน
บอกผิดห้าเจ็ดเก้า
แต่ว่าเลขฝันอีหลีนั่น
บอกผิด
แม่น
ตัวใดหั่นนี่เลข
เลขฝันอีหลีน่ะมันได้อันห้าสามเก้ากับกับเจ็ดกับห้าเจ็ด
โอ้หมายเลขรถแมคโครในฝัน
มันก็ มัน มันก็เจ็ดเก้าคือเก่า
แม่น ก็เป็นตัวเดียวคือเก่า
อืม ครับ
อืมจั่งใดจั่งบอกผิดว่าติ
เอาไว้ด้วยนะแม่เนาะเอาห้าเจ็ดเก้าไว้ด้วยเนาะ
เออเอาไว้นำโลด
ฝันว่าแมคโครข้ามน้ำ
แม่น
มือบักใหญ่เลยติแม่
มือคือมือสร้างนี่มากอดแอวแม่เอาเอาแม่ขวมน้ำ
อ
อืมื
มเกียบเขียนผิดเนาะเดี๋ยวจดเลขก่อน
ไหนขอคัดลอกหน่อยครับแม่ แม่บอกมาคือห้าเจ็ดเก้าแต่ฝันจริงๆอ่ะห้าสามเก้า
ไปลอก เออ แม่มันตัวเดียวกันนี่น่ะ
กับห้าเจ็ดตัวเดียวกันนะแม่เนาะโอ้เกือบเกือบไม่ได้นะห้าสามเก้าเนี่ย
อืม
อืม
เกือบบ่ได้
เป็นรถแมคโครเป็นติดอยู่ตรงป้าย
เป็นรถแมคโครแต่ว่ามันเป็นมือเป็นมือคืองูมือช้างมาเกี่ยว
มันก็ตัวเดียวกันพิแต่ว่าแห่งอันฝามาผ่ากลาง
ครับ
เอาแอวแม่ขวมน้ำ
ซื่อๆนะ
ครับผม
อืม
ตัวเดียวกันฝามาผ่ากลางซื่อๆ
อืมตัวเดียวกันเลยเนาะแม่เนาะ
สามเป็นอันเจ็ดเนาะ
อืม
แม่มักตัวใด
คนมักก็มักตัวเขียนไว้นี่ล่ะว่าสิเอาไปซื้ออยู่พะยายว่าจะไปซื้อเด้อพะนะ
ห้าสามเก้านี่บ่
พะยายเนียงด่าไว้อยู่ว่าให้ไปซื้อเลขตัวนี้
เขียนไว้เมื่อคืนนี่บอกพ่อแม่
เขียนไว้เมื่อคืนนี่ลุกขึ้นมาเขียนตอนที่ไปเข้าห้องน้ำปวดขาเลยลุกขึ้นกลับขึ้นมาเลยมาเขียนเลขไว้
ครับห้าเจ็ดเก้า
แม่น
ห้าสามเก้า
แม่น
อืมไม่ใช่มันจะไปออกห้าเจ็ดเก้าอีกใช่ไหม
เมื่อเมื่อวาน
เขียนผิดเนาะ
เมื่อเมื่อวานเมื่อวานพาไปแต่งงานไปฮอดพุ่นก็
อืม
อืม
เดี๋ยวว่างไว้ก่อน
คนเขียน
ว่างไว้ข้างก่อนเออ
ถามแซวซะ ไปฮอดพุ่นก็ถามแซวซะ
แฟนคลับก็เต็มเลย
เขาถามเลขบ่
บ่ถามว่าแม่นแม่กายบ่เนี่ย
เจ้าถามเลยมันแม่กายว่าเจ้าแล่นกอดเอาพ่อปานกับอีหยัง
<laughs>
โอ
เด้
้
เมื่อวานนี้
ตะกี้น่ะเขาถือกน้ำหลายเนาะเขาเคยถือกบ่แม่
เจ้าเคยถือ
ถือกสูงสุดนี่ถือกน้ำแม่นี่จักแสน
บอกคน
เอฟ ซี นี่
โอ้ยเพิ่นคันมันบอกบ่ถือบ่นั่นบ่ได้ดอกเจ้าบ่ถือหลายปานใด
เออ งวด งวดที่แล้ว อันเขาเจ้าโทรมาถาม ว่าคือบ่เห็นพ่อออกคลิปงวดนี้
เอาออกอยู่เด้
อันอันแอดมินนำหาพ่อบ่พ้อ <laughs>
เปิดเบิ่งโลดเด้อว่าซั่นเปิดเบิ่งของช่องของไอ้โอปอโลดเด้อซั่นน่ะบอกเพิ่นเมื่อวานนี่เห็นโลดทันทีเลยซั่นดอก
บอกบอกบอกจั่งใดบ่ได้ลงคลิปเนาะโอปอแล่นหาบ่พ้อ <laughs>
อืมบอกเพิ่น
หาบ่พ้อเนาะอั่นไปอิหยังก่อไปหาปลาแหน่หาหน่อไม้แหน่บ่
บ่แม่นไปเอาหลานอยู่นาเขาดำนา
โอ
ไปเอาหลา
อ
้
นื
ม
เอาแม่ยกให้เบิ่งแหน่ลูก
ไปเอาหลาน
เมื่อวันที่แปดนี่ก็สิได้ออกไปโลกาเด้บัดนี้
เขียนถูกบ่หั่น
ครับ
อืมบ่อยู่อีก
วันที่แปด
เอาเอาเลขไว้ก่อนเนาะ
วันที่แปดไปพุ่นเด้อทางบ้านผักตบเด้อ
อืม
โอ
อยู่ติด้สายไฟเลย
อ
ครับผม
มีติดกับมีเห็นเสียงนาอยู่ดอก
ืม
อยู่ติดสายไฟแรงสูง
เอาจีโทรหาแล้วครับ
อันนี้คือต่องวดเนาะค่ะ
อ่า
ปกติเลขก็บ่หลายดอกแม่นบ่แม่
บ่บ่หลายจักฮอดมีแต่เท่านี้ล่ะ
อืม
แต่ว่าพ่อแสงยังไม่มาบอก
แต่ว่ามาอยู่แต่เราบ่บอกมาซ้อนท้ายจักรยานนำกันอยู่หั้งบ่บอก
อื
โอ้
หั้งบ่บอกเลข
ม เดี๋ยวถ้าฟังเพิ่นหาเพิ่นบอก แต่ว่าเด้อสิอยู่ป้ายแมคโครนี่ล่ะ
อืมเอาอยู่ไปแมคโครเห็นครบสามโตเลย
เห็นเป็นโตเลยบ่แม่
อันนี้คือเลขแม่กาย
ก็เลยลุกขึ้นมาเขียนไว้
สรุปแล้วเนาะครับ
อืม เลขเขียนไว้อยู่ไสหั้นนี่
เลขแม่กายสรุปแล้วคือ
ก็นั่นเด้
อันบ่อันในแมคโครในฝันน่ะเพิ่นเขียนใส่ป้ายมันหรือว่าเขียนใส่
ห้าสามเก้า สองตัว
เขียนอยู่ป้าย
โต
ห้าเจ็ดเนาะครับ
รถมันอยู่ข้างรถแมคโคร
อืม
อืม
มันอยู่ข้างข้างมัน
เออ
มันอยู่ข้างรถ
เป็นโต โตมั่งเกิ้งเลยติ
แม่นเลยลุกขึ้นมาเขียนไว้พ่อใหญ่เหลียวเจ้าอย่ามาเป็นบ้าเว้าใส่หูข้อยเถาะพะนะ
อืม
บ่ได้เว้าใส่หูเว้าความฝันให้ฟังซั่นดอก
เออเออ
เออ
ว่าบ่ค่อยมีหยัง
เขียนใส่ข้างรถไว้เลย
แม่เขาเขียนเขารถป้ายรถแมคโครน่ะมันเห็นแม่เห็นแล้วแม่เลยมาเขียนใส่สมุดหัวนี้ไว้
ครับ
ยังว่าเว้าสู่พ่อใหญ่นี่ฟังพ่อใหญ่เนียงมาด่าอยู่นั่นเว้าอิหยังดูกะด้อเว้าหาหม้องบ่บ่ได้เว้าที่เราซั่นดอกเว้าความฝันให้ฟังซื่อๆซั่น
ห้าสามเก้า
อ
ดอก
ครับ
ืม
พ่อเป็นผู้ด่าแม่บ่ให้แม่เว้า
อืม
อันนี้ในความฝันน่ะ
อืม
อืม
ห้าสามเก้าห้าเจ็ดเก้า
แม่น
เป็น
ล่างคือห้าเจ็ดนะแม่เนาะ
แม่น
มีแค่นี้
มีเท่านั้น
เออมีไม่หลายหาง
บ่หลาย
บ่หลายเด้เด็กแม่
ครับแต่ว่าพ่อแสงยังไม่มาบอกเป็นตัวเฉย
บ่บ่มาบอก
อืม
ๆครับ
แต่ว่าขี่จักรยานนำซื่อๆบ่บอกเลข
ขี่จักรยานไปเจอแมคโครนี่พ่อแสงพาไปใช่ไหม
แม่นอายุเลาก็เจ็ดสิบสามปี
อืม
อันนี้ล่ะเพิ่นแสงก็ได้
ไม่ใช่พ่อแสงมาบอกแล้วบอแม่
บ่ บ่รู้คือกันบ่มาบ่มามาอยู่แต่บ่ปากบ่เว้า
อืมให้ไปดูป้ายรถแมคโครเนาะ
เออให้ไปเบิ่งป้ายรถแมคโครถ้าได้ผู้เอารุ่นเอาเอิ้นเอารถแมคโครมาแม่ขวมน้ำแม่ขวมบ่ได้เนาะเลามันสูงเลาก็ขวมได้แม่ขวมบ่ได้
อืม
โอ
รถ้แมคโครก็คือจั่งเป็นคือมือช้างน่ะมาเกี่ยวแอวเราเนี่ย
ครับ
ขวมเลยในความฝันน่ะ
อืม
ครับ
ลุกขึ้นเลยก็เลยไปเบิ่งป้ายทะเบียนรถแมคโคร
ห้าสามเก้า
แม่นก็เลยเขียนไว้
ยกอีกแหน่ท้ายคลิป
อ่ะขอดูอีกสักรอบท้ายคลิปหน่อยครับคุณแม่ครับ
แต่ว่าบอกผิดเด้บอกหมู่ห้าเจ็ดเก้า
อืม ความมันบอกผิดลืมข้าวลืมเบิ่งใบ
<laughs> ครับ
ถ้ามันมา
ครับผม
เพื่อมาเนาะ
เป็นแนวทางเป็นความฝันนะแม่เนาะ
อืมเป็นแนวทางให้สิเด้อพี่น้อง
ครับ ของแม่กายนะครับผม งวดที่แล้วก็หลุดไปแต้มหนึ่งนะแม่เนาะ
หลุดไปแต้มหนึ่ง
เอาเข้าคือเข้าหลุดคือหลุดนะแม่เนาะ
แม่น
เป็นธรรมดานะครับ แนวทางนะครับ มีเข้ามีหลุด ต้องขอขอบคุณแม่กายนะครับผมสำหรับแนวทางนะครับเนาะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
นี่ก็คือความฝันแม่กาย